สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวอังคณาชัยชูวิทย์ ชื่อเล่นชื่อแอนนี่ รับใช้อยู่ในกลุ่ม BMW ติดตามพระเจ้ามาแล้ว 8 ปีค่ะ ชีวิตก่อนมารู้จักพระเจ้า แอนนี่ก็เป็นมนุษย์เงินเดือนทั่วๆไป ซึ่งชีวิตก็สารวนวุ่นวายอยู่ในกับ การเดินทาง การตื่นนอน การกลับบ้าน ว่าเราจะกลับบ้านยังไงอะไรแบบไหน หรือบางครั้งเราก็จะใช้ชีวิตแบบล่องลอยไปแบบบางครั้งเราก็จะมีปาร์ตี้หรือว่าไปท่องเที่ยวกับเพื่อนๆ ซึ่งเราก็ไม่รู้ชีวิตของเราจุดมุ่งหมายคืออะไร อะไรที่อยากให้แอนเดินติดตามพระเจ้า เมื่อปลายปี 2013 แอนได้มารู้จัก พี่แอนจีดาภา ซึ่งสิ่งแรกที่พี่แอนคุยกับแอนวันนั้นก็คือเรื่องราวของพระเจ้า แอนก็พระเจ้าคือใครหรอ โอเคก็ฟังไปเพราะรู้ว่าพี่แอนเป็นคริสเตียน แต่เราก็ไม่รู้ว่าพระเจ้าคือใคร แต่มีประโยคนึง ที่ มันมาโดนใจเราก็คือพระเจ้าคือความรัก พระเจ้ารักแบบไม่มีเงื่อนไข อะไรล่ะ เราก็สงสัยนะ พระเจ้ารักแบบไม่มีเงื่อนไข คือเป็นรักแบบไหน ซึ่ง แอนอยากได้รักแบบนี้ แต่จะทำไง เราก็ อยากให้พระเจ้ารักอย่างที่เราที่เป็นเรา และอยากให้อยู่กับเราทุกแห่งทุกหน จากเหตุการณ์วันนั้น แอนได้ต้อนรับพระองค์เข้ามาอยู่ในชีวิตแอน แอนอยากรู้จักพระเจ้ามากขึ้น แอนก็เริ่มได้มีการไปผูกพันตัวกับพี่น้อง ซึ่งก็ได้มีโอกาสไปแคร์กับพี่น้อง ซึ่งมันเป็นอะไรที่เรารู้สึกว่าเราต้องเดินทางไกลมากจากฝั่งหนึ่งไปยังฝั่งหนึ่งของกรุงเทพ โดยการเดินทางตั้งแต่รถไฟฟ้าใต้ดิน แล้วก็ขึ้นต่อด้วย BTS แล้วก็ต่อด้วยแท็กซี่ถึงจะถึงบ้านแคร์ ถามว่าหนทางไปยากลำบากไหม ยากลำบากนะ แต่แอนไม่เคยรู้สึกท้อกับการที่แอนเดินทางไป เพราะทุกครั้งที่แอนไป แอนมีความสุขทุกครั้งที่ได้ไปเจอพระเจ้า จุดเปลี่ยนเมื่อ3ปีที่แล้ว แอนจะต้องเลือกระหว่างงานประจำกับครอบครัว ซึ่งตอนนั้นธุรกิจของครอบครัวเราก็มีปัญหาตัวเลขติดลบค่อนข้างมาก ซึ่งเราไม่รู้จะทำยังไง ก็เลยตัดสินใจย้ายกลับมาอยู่หาดใหญ่ ซึ่งตอนนั้นเราก็ไม่รู้จักใครมาก ก็อยู่กับสามีก็ ช่วยกันดำเนินธุรกิจแต่ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าทรงนำพระเจ้าให้สติปัญญาเราในการที่เราจะ มีสติปัญญาในการแก้ไขปัญหาเรื่องธุรกิจของเราตอนแรกๆเหมือนเราใช้กำลังตัวเองค่อนข้างเยอะแต่มีพี่น้องหนุนใจ สามีหนุนใจให้เราจับมืออธิษฐานกัน เราก็เลยผ่านวิกฤตช่วงนั้นมาได้ผลตัวเลขและผลประกอบการของเราดีขึ้นในระยะเวลาไม่ถึง1ปีพระเจ้าก็อวยพรเรา นอกจากพระเจ้าจะอวยพรตัวเลขของบริษัทให้เรามีผลประกอบการที่ดีขึ้นภายในระยะไม่ถึง1ปีพระเจ้าก็ยังอวยพรในธุรกิจเกี่ยวกับสำนักงานบัญชีของแอนเองอีกเพราะจริงๆแล้วแอนมาอยู่หาดใหญ่แอนไม่ได้รู้จักใครเลยค่ะ แต่พระเจ้าก็อวยพรให้มีคนไว้วางใจเรามาให้เราไปดูแลเรื่องระบบการบัญชีเขาก็ขอบคุณพระเจ้าซึ่งพระเจ้าก็สร้างการอัศจรรย์ใจภายในระยะไม่ถึง1ปีพระเจ้าก็อวยพระพรให้มีลูกค้าเราเพิ่มมากขึ้น นอกจากสำนักงานบัญชีแล้วพระเจ้าก็ยังทรงนำให้เราเปิดธุรกิจเกี่ยวกับการบริการขนส่งการบริการบรรจุอาหารใส่กระป๋องแล้วก็ขายสินค้าออนไลน์ภายใต้แบรนด์นาราดาซึ่งจากสิ่งที่เกิดขึ้นบริษัทอื่นๆเขาก็จะไม่กล้าลงทุนแต่ก็ขอบคุณพระเจ้าที่เรามีความเชื่อแล้วเรามีความไว้วางใจในพระเจ้าเราถึงยังดำเนินธุรกิจต่อ ซึ่งพระเจ้า จริงๆแล้วสิ่งที่ได้มาไม่ได้มาด้วยกำลังหรือแรงของเราเองแต่มาจากการทรงนำของพระเจ้า หนุนใจพี่น้องทุกท่านนะคะใครที่กำลังเผชิญปัญหาหรือเผชิญวิกฤตอยู่ในช่วงนี้ขอให้เราเชื่อในพระสัญญาของพระเจ้าว่าพระเจ้ารักเราทุกคนและพระเจ้ารักเราแบบไม่มีเงื่อนไข ในส่วนตัวเราเองเราก็ต้องมีความสัตย์ซื่อในเรื่องถวายหรือไปโบสถ์ไปแคร์และมีส่วนร่วมในการรับใช้ในงานของพระเจ้าทุกครั้งที่เรามีโอกาส สุดท้ายนี้ขอบคุณพระเจ้าสำหรับการรับรองที่มาจากพระองค์เรารู้ว่าสิ่งนี้ไม่ได้มาโดยกำลังแต่มาจากพระคุณของพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าที่เข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตแอนมากขึ้นในทุกๆวัน ไม่ว่าหนทางจะยากสักเพียงใด เพียงเราเชื่อและวางใจพระเจ้าจะอยู่ด้วยกับเราเสมอ ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านค่ะ